คู่นี้ไม่จิ้นละไหม ล่าสุดฝ่ายชายเปิดตัวเองนักเลงพอ หลังแฟนๆลุ้นและจิ้นกันมายาวนาน ในที่สุดก็น่าจะชัดเจนแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของแบงค์ ธิติ และพิมฐา ฐานิดา เริ่มจากเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา พิมฐาเพิ่งลงภาพ group shot ที่มีหนุ่มแบงค์มาร่วมฉลองวันเกิดด้วย ล่าสุดฝ่ายชายก็จัดการลงภาพคู่ขณะไปเที่ยวด้วย และมีกิจกรรม adventure ด้วยกันกับพิมฐา เรียกว่าเป็นการเปิดตัวเองนักเลงพอก็ไม่ผิดนัก ด้านแฟนๆคอมเมนต์แซวเพียบ เช่น อ้อยเขาเปิดตัวแล้วแหละ ลงแบบไม่ต้องมีใครแท็กลงเองซะเลย พายกันมาเป็นปี ในที่สุดเรือก็แล่นฉิวเลยจ้า เปิดตัวแล้วเปล่า กรี๊ด เรือแรงไม่ไหวแล้วค่ะ และอื่นๆ